ฟาด
ฟาด
ครับ
ฟาด
ฟาด
มีหลายพันธุ์เลยมากนี่อันนี้เราขอเด็ดชิมนะครับ
แปล ฟาดแปลเป็นไทยว่าฝาดต้อง
ต้น ฟาดครับไม่ใช่ฟาด
ต้องต้องกินนี่ครับ
ลูกไหนลูกไหน
ลูกสุกนี่ครับ
อ๋ออ้าวนี่พันธุ์สุกเหรอ
ใช่กินสุกตัวนี้ทานง่ายแล้วก็ฝาดน้อยมากนะครับ
นี่นี่ครับ
นี่ครับ
ที่เลยนี่ นี่นี่เดี๋ยวถ่ายรูป นี่ โอ้นี่ก่อนนะที่จะมาให้พี่เกียรติคุยนะครับ ว่า เอ่อ ทำไมต้องมาปลูกอินทผลัมนะครับ ปางหนาแล้วทำไมต้องชื่อปางหนาครับพี่เกียรติครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับให้พี่เกียรติคุยหน่อยครับว่าก่อนที่จะมาเลี้ยงมาปลูกอินทผลัมเนี่ยเริ่มแรกคิดยังไงและทำไมต้องกลับมาเลี้ยงทำไมชอบเหรอ และจบมาด้านไหนแล้วถึงมาทำมาทำเกี่ยวกับนี้นะครับสัมภาษณ์พี่เกียรติเลยได้โอกาสมาเนาะเอาเลยเชิญนะครับพี่เกียรติ
ครับ ครับก็จริงๆก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับแล้วพอดีอ่า ได้ไปเรียนเกี่ยวกับอ่าการเกษตรนะครับที่อ่าวิทยาลัยเกษตรแล้วก็อ่าไปจบที่อ่าแม่โจ้นะครับไอ้การที่ว่าเป็นเจ้าของสวนหรือเจ้าของฟาร์มเนี่ยมันเป็นความฝันตั้งแต่สมัยอ่าเรียน เรียนมาแล้วนะครับแล้วทีนี้พอมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วก็ได้สะสมมีมีทุนมีรอนซื้อที่ ก็เป็นที่ว่างเปล่านะที่นาแล้วก็ เอ่อคิดว่าการปลูกข้าวเนี่ยมันเป็นวิธีดั้งเดิมซึ่ง ซึ่งซึ่งเอ่อ อาจจะมี อ่า สิ่งแปลกใหม่เข้ามาเนี่ย แล้วก็มองหาต้นไม้ที่เหมาะสมกับลำปางซึ่งลำปางเนี่ย มีอากาศที่ร้อน แล้วก็อากาศแห้งนะครับก็พืชที่เหมาะที่ที่ลงตัวที่สุดที่เราเราดูมาเนี่ยก็มีอินทผลัมที่เหมาะกับอากาศแบบลำปางนะครับก็เลยทดลองปลูกศึกษาแล้วก็มาปลูกดู ปรากฏว่าได้ผลดีมากนะครับทั้งการเจริญเติบโตและก็รสชาติเป็นที่ปรากฏนะครับ ก็ ยังไงก็เชื้อเชิญให้มาเยี่ยมชมทดลองชิมกันนะครับว่า สวนปางหนาเนี่ยอร่อยจริงไหมครับ
เริ่มเปิดจริงๆเป็นทางการวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
อ๋อยี่สิบแปดนี่กำลังจะเปิดแต่เราวันนี้เรามาวันที่ยี่สิบห้า
ครับ ครับ
เรามาถ่ายทำก่อนนะครับแล้วจะลงคลิปรีวิว
ครับ
สวนปางหนาเสร็จแล้วเราก็จะลงขั้นตอนที่เราชิมถึงสวนเลยอันนี้ก็มีการปรับปรุงเนาะ
ครับ
ดูบรรยากาศการปรับปรุง
ครับบางที่ปูนยังไม่แห้งนะครับ
นี่การปรับปรุง
<laughs> อาจจะ ครับ
แล้วก็ความใฝ่ใฝ่ฝันเนาะอยาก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 มีสวนก็เลยมาตกที่อินทผลัมเพราะส่วนมากจะปลูกลำไยก็ไม่ไหวเนาะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอินทผลัมตัวเดียวที่ตอนนี้คุกสวนก็จะเริ่มทยอยออกแล้วก็ไม่ค่อยมีสวนเยอะเนาะตอนนี้โชคดีมากมีหลายสวนแต่บางสวนก็ไม่หวานแต่ที่นี่
สวยแบบ คันทรี
การันตีชิมถึงที่ แล้วถ้าใครมาจากเพจนกไปชิมไปเที่ยวว่าไงนะครับพี่
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากราคาป้าย
เย้ใครนะติดตามในเพจผมนะครับ อย่าลืม
ครับ
YouTube นะครับนพชิมประเที่ยวนะครับพี่เกียรติรับปากแล้วว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครมาถึงสวนเนาะถ้าอยากรู้ว่ามายังไงให้เข้า Google Map พิมพ์คำว่าเพจ
สวนปางหนา
สวนปางหนาก็จะมาถึงที่นี่เลย
ครับ
จี พี เอส จะพาค่อนข้างจะหายากนะ ถ้ามาจะมีป้ายอยู่ เนาะทางที่เป็นหลักคือทางขึ้น จากหลวงพ่อเกษมขึ้นไปถ้ามาทางนี้เนาะ สะดวกมากถ้าใครมาก็ขึ้นทางหลวงพ่อเกษมขึ้นไปแจ้แจ้ห่มเนาะทางผ่านแล้วก็จะมีป้าย
ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงคลองชลประทานประมงจังหวัดนะครับเข้ามาสามกิโลเมตร
คลองชลประทาน เออ สามกิโล
นะครับอยู่หลังมูลนิธิณัฐภูมิครับ
นี่ตรงนี้แหละครับบอกจุดแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วเดินเดินเดินดูวิวอีกทีแล้วก็ล่อเราก็จบแค่นี้นะฝากกดติดตามด้วยครับนพชิมประเที่ยวนะครับวันนี้ไม่ได้โอกาสมาพี่เกียรติเป็นส่วนที่สามที่เราในในเดือนนี้ที่มาแวะชมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามดู พันอะไรนะ
ฟาด
ฟาด
ครับ
ฟาด
ฟาด
หลายพันเลยมากนี่อันนี้ก็ขอเด็ดชิมนะครับ
แปล ฟาดแปลเป็นไทยว่าฝาดต้อง
ต้น ฟาดครับไม่ใช่ฟาด
ต้องต้องกินนี่ครับ
ลูกไหนลูกไหน
ลูกสุกนี่ครับ
อ๋ออ้าวนี่พันสุกเหรอ
ใช่กินสุกครับ
พี่เสร็จอะพวกนี้ทิ้งให้ผมนะ
โอเค ผมมีนกมาแย่งกินนะ
โอ้มีหลายพันเรียกไม่ถูกแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะมากเลย
หาที่สุกสุก เข้มเข้ม
พี่เทียบเทียบพวกนี้กินได้ไหม
ได้ได้ได้เข้มเข้มได้
อืม
เข้มเข้มสุกนะฮะมัน
อะไรนี่มัน
จะหวาน เดี๋ยว อาจจะมีแบบ นกนกแอบไปกิน นี่นี่นี่มันจะสุกใช่ไหมนะ
เป็น เออนี่เขากิน
นกนกแย่งกิน
อันนี้กินอันนี้กินตอนคานี่สดได้ไหม
สดนะฮะไอ้กินสุกครับเนี่ยต้องกินสุกแบบนี้
เอากินแบบนี้ไม่ได้เหรอ
กินแบบนี้มันฝาดครับ
เด็ดทิ้ง เอาไม่หลายพันนะ โหตรงนี้มีอินทผลัมเยอะมากสวนนี้นะครับสวน
เดี๋ยว
ปางหนาเนี่ยเยอะมากเลย
จริงๆฝาดมีคุณสมบัติเด่นเขาคือเป็นเป็นยาสมานแผล
อ๋อ
นะครับมีลูกค้าหลาย บางท่านนะฮะที่ว่าเป็นแผลแบบเรื้อรัง
อ๋อตรงนี้เหรอ
รักษาไม่หายทานอันนี้ไปรู้สึกแผล
อ๋อจริงเหรอ พันนี้พันเดียวเหรอ
เอ่อหลายๆพันนะเอ่อความฝาดมันมี
ต้องกินอ๋อความความฝาดมี
มีทุกมีทุกสายพันธุ์นะครับมากน้อย
อ๋อมีทุกสายพันธุ์จะมีการรักษา
ครับมีสรรพคุณในการรักษาสมานแผลความฝาดนะครับ
ที่เป็นโรค โอ้ความฝาดมันช่วยได้อันนี้มีประโยชน์เนาะ
ความหวาน สรรพคุณหลักๆก็เป็นยาบำรุง นะครับ เดี๋ยวนะครับเป็น สายพันธุ์หลักของสวนเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบาฮีเป็น สายพันธุ์กินสดที่ทานง่ายนะครับ
ส่วนมากทุกสวนเนาะจะมีสบาย
นี่ครับทุกสวนจะมีนะครับ บาฮีถือว่า เป็นแอปเปิลแห่งทะเลทรายนะครับรสชาติหวานกรอบฉ่ำน้ำครับตัวนี้ทานง่ายแล้วก็ฝาดน้อยมากนะครับ
นี่ที่เลย
นี่ครับ
อืม ถ่ายรู นี่ โอ้นี่สุดยอด นี่สุดยอดถ้าใครมาก็มาชิมถึงที่เนาะ
นี่ครับ ครับ เราจะห่อกระดาษไว้ให้ไอ้กันพวกเอ่อศัตรูพวกแมลงแมลงแล้วก็มีตะข่าย
แล้วตะไคร้อะ ตะไคร้กันอะไร
ตะข่ายก็กันแมลงเหมือนกันเวลาเราเปิด เปิดถุงกระดาษเนี่ยตัวตะข่ายจะปกป้องอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อแล้วกรณีที่ อ่าเราไม่ได้ดูขั้นตอนที่ก่อนผสมเกสรผสมเกสรต้องคุมนี้ด้วยหมด
เอ่อเป็นตะไม่ไม่ไม่คุมตะข่ายจะเป็นอ่าถุงกระดาษสีขาว
ทุกอะไรเฉย
ถุงกระดาษสีขาว
พอถึงระยะออกลูกแล้วเราก็มาแต่งเด็ดอะไรใช่ปะหลายขั้นตอน
ลูกแต่งลูกฮะพรุนลูกพรุนลูกให้มันห่างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จากพริกไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ผมจะบอกให้นะขั้นตอนในการเตรียมของเขายุ่งยากหลายขั้นตอนมากที่ผมได้ศึกษามา กว่าจะได้มาลูกขนาดนี้นะครับโอ้ มันต้องใช้เวลาครับต้องแต่งต้องให้มันหลายขั้นตอนเขาอะราคาขนาดนี้ก็ถือว่า มันก็สมราคาแล้วครับ กว่าเขาจะได้มานี่มันยุ่งยากนะครับ นี่ฝากหน่อย เพราะทุกคนที่มาผมเห็นหลายสวนที่เขาไปเยี่ยมเขาจะให้ถุงแล้วเขย่าของเขาล่วงแล้วเก็บเขากลับแล้วไม่ได้ซื้อผมเห็นแล้ว บางสวนที่ไปสองสามสวนมีคนบอกมาแล้ว มันมีประเภทหนึ่งแต่งตัวดีขับรถดีแล้วเอาถุงเดินเขย่า
อืม อืม
อินทผลัมเขาในสวน เสร็จแล้วก็เก็บของเขากลับแล้วไม่ซื้อกลับนะ
อืม
หน้าตาดีมากเป็นผู้หญิง
อืม
นี่สวนที่สองที่ผมไปเขาโดนมาแล้วเขาเล่าให้ฟัง
อืม
นี่ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ มันยากนะครับก็จะได้